ตาแดนโซอี้พาไปรู้จักตัวชี้วัดต่างๆ ที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จำเป็นต้องรู้ค่ะ เพื่อนำไปวิเคราะห์พัฒนากลยุทธ์ทางการตลาด และเพิ่มยอดขาย แต่ว่าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับโซอี้ Digital Shortcut ด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุดขอแบ่งตัวชี้วัดออกเป็น สาม ประเภทค่ะ ตัวที่ หนึ่ง ตัวชี้วัดเกี่ยวกับการมีส่วนร่วม เราเรียกว่า engagement rate นั่นเอง คืออัตราการมีส่วนร่วมกับโพสต์ เอาไว้วัดว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยมีการตอบรับดีแค่ไหน คำนวณจากการนำ total engagement ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และคลิก หารด้วยยอด reach ก็คือการเข้าถึงนะคะ และคูณด้วยร้อยค่ะ อย่างเช่นโพสต์นี้ค่ะ ตัว total engagement อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หารด้วย reach อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ คูณด้วยร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย engagement rate จะอยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สอง ตัวชี้วัดเกี่ยวกับการสร้างการรับรู้ โซอี้ขอยกตัวอย่างให้ สี่ ตัวนะคะ